คนทั้งหลายเขาเบื่อหนักกันเต็มประดาอยู่แล้วพอมาถูกสอนให้รู้ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นคนหนักเข้าใจก็เลยไม่สู้เลยกลายเป็นคนมือหนักไปเลยแม้แต่จะยกมือไหว้พระก็ยกไม่ไหวจะพนมมือไว้แค่วางอกให้งามๆชั่วพระตั้งนะโมสามจบเท่านั้นก็ยาก มาต่อกันครับนะลักษณะของคำว่าคารวะหรือเคารพเนื้อหาของมงคลข้อที่22คือคารโวหรือคารวะคำว่าคารวะนี้เป็นชื่อคุณธรรมข้อหนึ่งใครมีไว้ในตัวคนนั้นก็มีมงคลเรื่องนี้ฟังดูชื่อเรื่องก็จะดูเป็นเรื่องตื้นๆเผินๆไม่มีอะไรลึกซึ้งกี่มากน้อยที่คิดอย่างนี้ก็ไม่ผิดแต่จะเอาเป็นถูกทีเดียวก็ไม่ได้ถ้าใครจะดูเบาในเรื่องนี้ขอให้นึกดูง่ายๆอย่างนี้เสียก่อนคือ นึกดูว่ามงคลทั้งหมดที่มีอยู่38ข้อถ้าเป็นบันไดก็เป็น38ขั้นเรื่องคารวะนี้ท่านวางไว้ขั้นที่22เกือบจะสุดยอดมงคลอยู่แล้วเท่านี้ก็พอจะทราบแล้วว่าคารวะเป็นยอดดีของยอดคนอย่างหนึ่งมิใช่ของต่ำมิใช่ของพื้นๆแต่เป็นของสูงสูงจนกระทั่งคนใจต่ำทำไม่ไหวนั่นแหละโอ้ ว้าว พระบางรูปยอมต้องอาบัติทหารบางคนยอมถูกขังคนบางพวกยอมเสียสมบัติผู้ดีเพราะตัวต่ำไม่อาจทำคารวะซึ่งเป็นคุณธรรมชั้นสูงได้เหมือนให้คนเตี้ยหยิบเอาของบนที่สูงต้องฝืนตัวฝืนใจทำกระยื้อกระแหย่งทีสองทีก็เลิกคารวะก็เป็นข้อธรรมเบื้องสูงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นคนชอบละเมิดอยู่เสมอแม้พระบรมครูตรัสสั่งไว้ชัดๆว่าเวลาเข้าไปในโบสถ์ในวิหารให้แสดงคารวะอย่างไรพวกศิษย์ตถาคตก็เถียงกันเองว่าจะทำตามดีหรือไม่เราว่ากันให้แน่ๆดีกว่าเพื่อจะให้ทราบความหมายและแนวทางปฏิบัติข้าพเจ้าขอตั้งประเด็นบรรยายดังนี้ 1. คารวะคืออะไร 2. การแสดงคารวะเป็นยังไงและ 3. เหตุผลอื่นๆคารวะคืออะไรประเด็นแรกที่ว่าคารวะคืออะไรเป็นข้อที่เราจะต้องพิจารณากันอย่างถ่องแท้ คารวะเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งอยู่ในจิตใจของคนที่มีคารวะขอได้กรุณาอย่าคิดเป็นอันขาดว่ากิริยากราบกราบไหว้ไหว้หรือท่าวันทยาหัตถ์วันทยาวุธท่ายืนตรงท่าโค้งท่าหมอบเหล่านี้เป็นคารวะที่ว่านี้เป็นเพียงกิริยาแสดงคารวะเท่านั้นคนไม่มีคารวะธรรมในใจเลยอาจแสร้งทำด้วยความจำใจก็ได้ในจำนวนทหารที่ยืนรับการตรวจพลอยู่เต็มลานพระบรมรูปทรงม้าเรือนหมื่นคนนั้นเวลาผู้บังคับแถวตะโกนสั่งให้ทำความเคารพท่านแม่ทัพเขาทำพร้อมกันหมดทุกคนไม่มีใครขัดขืนเลยสักคนเดียวแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทหารเหล่านั้นมีคารวะธรรมทุกคนการทำกับการมีมันคนละเรื่องกันการทำความเคารพตามคำสั่งผู้บังคับแถวนั่นเป็นวินัยแต่การมีคารวะธรรมในใจนั่นเป็นคุณธรรมเป็นคนละเรื่องกันโอ้ เนื้อแท้ของคารวะธรรมนั้นดูด้วยตาไม่เห็นแต่เห็นด้วยใจถ้าจะเปรียบกับความรู้หนังสือความรู้นั้นมันอยู่ที่ใจของคนที่มีความรู้แต่เราดูของเขาไม่เห็นจะเอากล้องจุลทรรศน์ขยายดูก็ไม่เห็นจะฉายเอ็กซเรย์ดูก็ไม่เห็นจะผ่าจะสับดูก็ไม่เห็นความรู้เห็นแต่ตับปอดไส้พุงของเขาแต่เราจะรู้ว่าเขามีความรู้ก็ต่อเมื่อเขาเขียนหนังสือหรืออ่านหนังสือซึ่งเป็นกิริยาที่แสดงออกมาจากความรู้ที่อยู่ในใจแล้วข้อนี้ฉันใดก็ดีคารวะกับการแสดงความเคารพก็ฉันนั้น อยากทราบว่าธรรมะข้อคารวะคืออะไรกันแน่ต้องวิจารณ์ศัพท์ดูคำว่าคารวะนักเรียนแปลกันว่าความเคารพที่แปลคารวะว่าเคารพนี้ความจริงจะเรียกว่าแปลยังไม่ได้เพราะยังเป็นภาษาต่างชาติอยู่ทั้งสองคำอย่างนี้เรียกว่าแปลงไม่ใช่แปล คือแปลงรูปศัพท์เข้าหาความคล่องปากเท่านั้นแต่ก็ยอมให้ว่าแปลแล้วโดยถือว่าเป็นการแปลชั้นนักเรียนแต่ถ้าแปลกันชั้นนักธรรมะหรือชั้นนักเลงศัพท์ต้องแปลตามมูลศัพท์ทีเดียวคำว่าคารวะมูลศัพท์เดิมคือคุรุ โอ้คารวะคุรุเมื่อประกอบกรรมวิธีทางไวยากรณ์บาลีแล้วรูปศัพท์ก็ถูกแปลงไปบางทีเราใช้เรียกคนที่ทำหน้าที่สอนวิชาความรู้ว่าครูซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วทั่วไปว่าคำว่าครูหรือครูนั้นมีคนแปลว่าผู้หนักแปลอย่างนี้ก็ถูกแต่ใจข้าพเจ้าเองรู้สึกว่าเป็นคำแปลที่ไม่สู้จะสละสลวยนักใช้สอบเอาคะแนนได้แต่ใช้อบรมสั่งสอนคนไม่สู้จะได้ผลเพราะคำว่าหนักในภาษาไทยเราค่อนข้างมีความหมายไปในทางที่คนไม่ชอบเสียมากอย่างเช่นป่วยหนักโทษหนักบาปหนักหนักแรงหนักใจหนักโลกหนักแผ่นดินหนักบ้านหนักวัดหนักศาสนาและหนักอื่นๆอีกก็เหมือนกันฟังดูแล้วมันทำให้หนักสมองเสียทั้งนั้นลงได้หนักแล้วมันแย่ทุกอย่างถึงแม้จะมีหนักที่ไม่แย่อยู่บ้างก็น้อยเต็มทีนี่หนักในภาษาไทยเมื่อคำว่าหนักในภาษาไทยสร้างความรู้สึกทางใจแก่ผู้ได้ยินได้ฟังอย่างนี้จึงเป็นคำที่ไม่เหมาะที่จะแปลใช้เป็นคำศัพท์คำแปลว่าครุหรือครูใครจะแปลก็แปลได้แต่แปลแล้วไม่ได้เรื่องบางคนไปสอนเด็กว่าคนควรเคารพเป็นคนหนักเพราะท่านเป็นผู้หนักเราจึงต้องเคารพครูเป็นผู้หนักพ่อแม่ก็เป็นผู้หนักพระสงฆ์องค์เจ้าก็เป็นผู้หนักคือจะสอนให้เด็กเคารพใครก็บอกให้เด็กรู้ว่าผู้นั้นเป็นผู้หนักหรือเป็นครุ เด็กก็เลยรู้สึกว่าที่เคารพก็เคารพแก้หนักสอนแบบนี้เรียกว่าสอนครูพอผู้สอนบอกให้เด็กเคารพเด็กก็เลยหน้าเบ้ด้วยความเหนื่อยหน่ายเพราะสามัญสำนึกของเราไม่มีใครอยากหนักอยู่แล้วผู้สอนบางท่านอุตส่าห์วนเวียนเพียงขยายคำว่าหนักซ้ำๆซากๆจนกระทั่งบอกว่าการทำความเคารพอย่างถูกต้องนั้นจะต้องทำให้หนักๆซึ่งข้าพเจ้าได้ยินมากับหูแต่พอนึกวาดภาพดูว่าเคารพหนักๆนั้นจะทำอีท่าไหนก็นึกไม่ออกเหมือนกันถ้าบอกให้ชกหนักๆต่อยหนักๆนึกแล้วก็เห็นภาพแต่ไหว้หนักๆพนมมือหนักๆทำไม่ถูกเลยเรื่องของเรื่องดูเหมือนจะและเล็มคำว่าครุหรือครูเท่านั้นเองข้าพเจ้าได้บอกแล้วว่าคนทั้งหลายเขาเบื่อหนักกันเต็มประดาอยู่แล้วพอมาถูกสอนให้รู้ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นคนหนักเข้าใจก็เลยไม่สู้ เด็กทุกวันนี้จึงได้โยนพวกหนักๆทิ้งเสียแยะ ทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งครูบาอาจารย์ทิ้งผู้หลักผู้ใหญ่ คือไม่สนใจทำหนักว่าอย่างนั้น เลยกลายเป็นคนมือหนักไปเลย แม้แต่จะยกมือไหว้พระก็ยกไม่ไหว จะพนมมือไว้แค่วางอกให้งามๆชั่วพระตั้งนะโมสามจบเท่านั้น ก็ยากมันหนัก เรื่องนี้รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องภาษาตายเสีย คือภาษาของเราที่เราไปแปลของท่านนั้นมันเพี้ยนกันคำว่าครูหรือครูของเดิมท่านแปลว่าหนักก็จริง แต่ไม่ใช่หนักอย่างว่านี้ มันหนักแบบคนชอบ คือหนักเงินหนักทองยิ่งหนักยิ่งดี แล้วจะแปลอย่างไรมันจึงจะหนักอย่างนั้น ถ้าจะแปลให้ตรงความหมายต้องแปลว่าตระหนัก ว้าว ตระหนักนะไม่ใช่แปลว่าหนักเฉยๆ แต่เติมตระเข้าไปนำหน้าคำว่าหนักด้วยคำว่าหนักกับคำว่าตระหนักความหมายผิดกันมากคำว่าหนักเฉยๆมันชวนให้โยนทิ้ง ส่วนคำว่าตระหนักหมายถึงการเอาใจจดจ่อหรือใส่ใจชวนให้เดินเข้าไปหาชวนให้รับไว้ ที่คิดแปลอย่างนี้ไม่ใช่ข้าพเจ้าเพิ่งคิด แต่คิดมานานแล้ว เนื่องจากข้าพเจ้าจำต้องทำการสอนวิชาทางศาสนาและศีลธรรมในโรงเรียน การสอนธรรมะนั้นต้องพยายามหาวิธีสร้างความเข้าใจให้นักเรียนให้ตรงกับความมุ่งหมายของข้อธรรมอย่างที่สุด และใช้เวลาสั้นได้เท่าไรยิ่งดี เฉพาะข้อคารวะนี้ได้ลองสอนดูทั้งสองแบบ คือแบบแปลว่าหนักกับแบบแปลว่าตระหนัก ได้ผลแตกต่างกันมาก ถ้าแปลว่าหนักเฉยๆ สร้างความเข้าใจให้นักเรียนยากเหลือเกิน สอนจนเหนื่อยแล้วก็ยังไม่ทำให้นักเรียนเข้าใจว่าจะทำความเคารพกันทำไม ส่วนมากมักจะเข้าใจว่าที่ต้องแสดงความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เพื่อแสดงว่ายอมหมอบราบคาบแก้วกับท่าน แต่พอมาสอนแบบแปลว่าตระหนักได้ผลตรงกันข้ามเลย พูดกันไม่กี่คำก็ทำให้นักเรียนเข้าใจตรงจุดหมายได้ และเข้าใจแบบอยากทำเสียด้วย เรื่องคารวะนั้นถ้าพูดกันให้เข้าใจเสียแล้ว คนที่รักตัวทุกคนก็อยากจะทำเองข้าพเจ้าอยากจะพูดไว้ตรงนี้สักนิดจะนอกเรื่องหรือเปล่าก็ไม่ทราบ คือการสอนธรรมะนั้นสำคัญที่ผู้สอนต้องมีศิลปะ ต้องใช้จิตวิทยา ไม่ใช่จำหัวข้อธรรมะได้แล้วก็สอนได้ทุกคนไป ของสิ่งเดียวกันหรืองานอย่างเดียวกัน ผู้บอกไปบอกผิดข้างเข้า ก็ทำให้คนทำไม่อยากทำให้รู้สึกเหนื่อยหน่ายใจขึ้นมาทีเดียว อย่างเช่นที่ในครัวบ้านเรามีหมูเห็ดเป็ดไก่มากเกินไป ถ้าเราจะเป่าร้องกับเพื่อนฝูงว่าให้เขาไปช่วยกวาดของพวกนั้นออกจากครัวทีเถอะใครได้ฟังแล้วก็ไม่อยากไป นึกขึ้นมาทีเดียวว่าเราไม่ได้เป็นขี้ข้าของแก ธุระอะไรจะต้องไปกวาดครัวให้แก แต่ถ้าเราบอกคนเหล่านั้นว่าให้มากินอาหารที่บ้านเรา เขาเหล่านั้นก็ให้นึกอยากจะมากินตามที่บอกทันที เพราะรู้สึกว่าเขาได้กินใส่ปากใส่ท้องของเขาเอง ซึ่งความจริงแล้วการที่เขามากินอาหารบ้านเรา ก็คือมาช่วยขนอาหารเอาออกจากครัวไปทิ้งนอกบ้านให้เราเท่านั้นเอง เขากินไปเท่าไรมันก็ทำให้ครัวเราเตียนไปเท่านั้นนี่เทียบให้ฟังว่างานเดียวกันแต่การพูดทำให้คนเกิดความรู้สึกต่างกันได้ความตระหนักซึ่งเป็นความหมายของคารวะนั้นหมายถึงตระหนักในความดีอันมีอยู่ในตัวคนอื่นและในสิ่งอื่นคุณความดีมีอยู่ในคนใดหรือในสิ่งใดก็ตามถ้าเราไปใส่ใจสนใจปรงใจในคนในสิ่งนั้นเรียกว่าตระหนักในความดีความตระหนักในความดีนี่แหละที่เป็นเนื้อของคารวะธรรมหรือความเคารพข้าพเจ้าขอเสริมความเข้าใจอีกนิดว่าตามธรรมดาไม่ว่าคนหรือของหรือสถานที่หรืองานการบางคนหรือบางอย่างได้มีความสำคัญอยู่ในตัวมากบ้างน้อยบ้างไม่เท่ากันอย่างเช่นคนเราเหมือนกันนี่แหละแต่วิชาความรู้และความดีอันมีในตัวของแต่ละคนนั้นมันไม่เท่ากันความดีที่ซุกอยู่ในตัวนั่นแหละทำให้คนนั้นมีความสำคัญวัตถุสิ่งของก็เหมือนกันดินเหนียวก้อนเดียวที่ปั้นเป็นพระพุทธรูปแล้วย่อมมีความสำคัญกว่าดินเหนียวอีกร้อยก้อนพันก้อนที่ทิ้งเกลื่อนอยู่กลางทุ่งสถานที่และงานการที่ทำก็คล้ายกันคืออาจมีความสำคัญอยู่ในตัวมากบ้างน้อยบ้างโรงที่ก่ออิฐปูนก็เหมือนกันแต่โบสถ์วิหารก็มีความสำคัญกว่าศาลาข้างทางการฟังเหมือนกันแต่การฟังเทศก็ย่อมสำคัญกว่าการฟังเพลงตกลงว่าในคนในของในสถานที่ในงานการมีความสำคัญแฝงอยู่ก็มีอาการที่จิตของเราตระหนักในความสำคัญของผู้อื่นสิ่งอื่นดังกล่าวแล้วเรียกว่าคารวะ นะผมสรุปอีกนิดนึงเนาะอันนี้ดีมากเลยก็คือ มันเป็นเรื่องของการซาบซึ้งอ่ะซาบซึ้งหรือว่า appreciate ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า มี gratitude ต่อมันนะครับก็คือมีความซาบซึ้งต่อมันนะเราสามารถทำได้นะซาบซึ้งขอบคุณในสิ่งที่มันเกิดขึ้นตื่นเช้ามาก็ขอบคุณอากาศดีๆนะที่มันทำให้เราสดชื่นขอบคุณคนดีๆที่เข้ามาในชีวิตที่พูดจาดีๆกับเราขอบคุณแมวขอบคุณหมาที่ทำให้เรามีความสุขขอบคุณข้าวขอบคุณอะไรเงี้ยนะทำแบบนี้ทุกวันนะครับแล้วด้วยความตระหนักถ้าพูดตามภาษาหนังสือนี่นะด้วยความตระหนักเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เข้าใกล้คุณธรรมเข้าใกล้ความร่มเย็นทางใจมากยิ่งขึ้นเนาะก็อันนี้ดีมากเลยนะครับผมชอบ EP นี้มากเลยนะทุกคนคิดว่ายังไงคิดเหมือนผมไหมผมรู้สึกว่าคำว่าคารวะเนี่ยดูพื้นๆเผินๆเราก็รู้สึกว่ามันแบบก็ทั่วๆไปแต่พอมาอ่านหนังสือเล่มนี้ปุ๊บเนี่ยนะกลับได้อีกความหมายหนึ่งซึ่งดีมากๆเลยนะครับสรุปแล้วคารวะมาจากคำว่าคารุนะซึ่งแปลว่าหนักนะครับแต่ท่านอาจารย์ปิ่นท่านแนะนำให้แปลว่าตระหนักนะครับก็คือเห็นความสำคัญของสิ่งต่างๆรอบๆตัวนั่นเองนะ รู้สึกซาบซึ้งถึงคุณค่าของมันนั่นเองนะครับก็ หวังว่าคงจะชอบนะครับเนาะเดี๋ยวต่อไป EP หน้าจะมาพูดกันเรื่องคารวะ6นะครับมีอยู่6อย่างที่พระเจ้าทรงแนะนำไว้เนาะก็เดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ